น้ำยาปลาทูเหรอ
เนี่ยปลาทู
ไหนอ่ะ นี่ใช่ไหม
ยังใหม่ค่ะเขาเพิ่งเพิ่งเพิ่งนึ่ง
อันนี้ไปซื้อที่ไหนได้
ตลาดทั่วไปที่มีขายทั่วไป
อันนี้ใครอยากจะทำน้ำยากินเอง
ก็ใช้
ก็สามารถซื้อปลาทูแถวแถวตลาดใกล้บ้านได้
เนื้อปลาทู จ้ะ
นะ อันนี้อันนี้แพงไหม
ก็ ไม่แพงแพ็คแพ็คยี่สิบห้าบาท
แพงยี่สิบห้าบาท ถ้ากลับว่าทำ หม้อนี้ก็ประมาณเท่าไหร่
ประมาณสัก เจ็ดสิบบาท
โอโอเคกินทั้งบ้านเลยเนาะอย่างมีปลาทูมีน้ำพริก
ก็มีกะทิ มีกะทิ
มีน้ำพริกก็คือน้ำพริกปักใต้ นะ
กะทิก็แบบไอ้นี่ปกติใช้แบบคั้นก็ได้แต่นี่สำเร็จรูปใช้
อ๋อใช้แบบสำเร็จรูปเลย
ใช้สำเร็จรูปแบบสด
แล้วมันจะเข้มข้นเหรอ
มันก็รสชาติคนละแบบกับกะทิสดมันก็ใช้ได้เหมือนกันแหละ
รสชาติแต่ว่าคนละแบบกับกะทิสดแต่ว่าใช้ได้
ใช่
นะ สมัยปัจจุบันนี้ก็เอาทันสมัยเข้าว่ารีบๆด่วนๆกินพอ
รีบๆด่วนๆไง
อร่อยพอ แบบใหม่นะ
ถ้าอยากอร่อยมากก็ซื้อกะทิสดมา
อ่า อ่ะเริ่มต้นยังไงบ้างทำอะไรก่อน
แกะเนื้อปลา
แกะเนื้อปลา นั่งดีไหมอ่านั่งกันนะ
ใช่ แกะเนื้อปลาทู เอาแต่เนื้อนะคะไม่เอาก้าง
เอาแต่เนื้อปลาทูมา ก็ต้องระวังก้างเลยนี่
ก็ใช่
ใช่ไหม
ต้องระวังก้างด้วย
ใครสายตาไม่ดีต้องใส่แว่นแล้วนะ
เนื้อปลาเนี่ย
อืม
ที่เราผสมแล้ว
อ่ะเดี๋ยวโขลกไปสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวมาดูตอนที่ ต้มน้ำเดือดทำอ่าน้ำกะทิลง
อืม
นะ ใครอยากทำก็ทำตามเรื่องนี้ได้เนาะ อย่าลืมนะซื้อครกมาใหม่นะแตกแล้วอ่ะ ตำทุกวันมั้งนี่ตำส้มตำตำอะไร
แต่ตำส้มตำไม่ได้นะพวกหิน
เออพวกเห็นไม่ได้ละเอียดไปอ่ะ
ตำได้แต่พวกอย่างเงี้ยได้อยู่แต่ส้มตำตำไม่ได้
อ่า อันนี้ใส่เพิ่มเหรอ
มันจะเพิ่มสักหน่อยก็ได้เพิ่ม
วันนี้เราใช้สังเกตเราหรือว่าไง
ถ้าสังเกตแล้วก็ถ้าไม่ถึงถ้ามันไม่เผ็ดมากก็เติมได้เติมตอนนี้เราตั้งใส่หม้อแล้ว
อืม อืม อ่ะโอเค นิดๆหน่อยๆก็ทำกินกันเองได้ภายในครอบครัว แล้วก็ ภูมิใจที่ทำเองนะ เอาละ เดี๋ยวมาดูตอนลง ลงหม้ออีกที นะ อันนี้อันนี้เริ่มเริ่มเข้มข้นแล้วนะ เคล็ดลับมันเป็นยังไง เดือดแล้วลงเลยอ่ะเริ่มเดือดแล้ว
พอเริ่มเดือดก็ใส่ได้เลยนะ
อื ขอบขอบมันเริ่มเหลืองแล้วเนาะ แล้วก็ทำไงปรุงปรุง
ปรุงรส
รสตามชอบ
ใช่ใส่น้ำตาลน้ำปลา
อืม
ถ้าเผ็ดชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ดเยอะหน่อย
กินกินน้ำกะทิเริ่มหอมแล้วนะเออดีจังเลย
ใส่เลยค่ะเป็นในหม้อ
ใส่นะคนป่ะ
คนใส่ทีเดียว
โอ้เข้มข้นน่าดูเลยเนี่ย
ที่เขาขายเนื้อ
เยอะจังเลย
ที่เขาขายเนื้อปลาหน่อย
อ๋อ
<laughs> น้ำเยอะเนื้อปลาหน่อยนี่เนื้อเนื้อปลาเยอะเลยแต่เราอยากกิน
อืมอืม อืม
อยากกิน
เริ่มน้ำกะทิเริ่มเปลี่ยนสี ออกออกขมิ้นเนาะขมิ้นออกเหลืองๆเขียวๆนี่แหละครับ สมัยก่อนปู่ย่าตายายก็ทำให้เรากินเป็นตัวอย่างแล้วก็ร่ำเรียนต่อๆกันมานะ นี่ อากาศเย็นๆแบบช่วงนี้ก็กินร้อนๆแบบนี้ก็โอเคเนาะ อืม กลิ่นหอมแล้ว
เนื้อปลา
อืม เอ้าสีสวยแล้วกลิ่นหอมแล้วโอ้กลิ่นเป็น ว้าว มีต้องใส่หอมเลยไม่มีนะ
ไม่ต้องใส่
มันนั่นนั่นน้ำยาน้ำยาป่าป่ะใส่ต้นหอมเลยนะ
ปลาปลาปลา ใช้น้ำน้ำยาปลาใช้
โอ้ปุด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 แล้ว
ใช้
ถั่วงอกเรามีไหมอ่ะ เออเอา
อันตามสิบกัน
นะครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูตอนที่อยู่ในชามแล้วลองมาชิมกันดูว่ารสชาติ เป็นอย่างไรบ้างแต่รู้สึกจะเข้มข้นนะ
ถึงเนื้อปลาเลย
ทำกินเองนะ
อร่อยถึงเนื้อปลาเลย
อืม โอ้มีควันควันควันหอมฉุยเลย นะครับหอมปุ๊บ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  ปรุงรสตามชอบเห็นไหม
ปรุงรสตาม
โอ้เดือดปุ๊บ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 เลย
ใช่แล้วเด็ดใบมะกรูด
กลิ่นหอมแล้วก็เดี๋ยวอะไรนะ
ใส่ใบมะกรูด
ใส่ใบมะกรูดหอมหอมให้มันหอมใช่ไหม
ให้มันหอมอย่างเดียวใบมะกรูดอะนะเพื่อให้น้ำแกงหอม
อืม ใส่ใบมะกรูดให้น้ำแกงหอม
ใช้ได้ค่ะ
จะได้นะเข้มข้นนะ
เข้มข้นเนื้อปลาอร่อย
โอเค
ใส่นิดหน่อยก็
โอ้ยสวยสวยมากเลย สีสวยมากเลยอ่ะ มีอะไรบ้างมี ใส่ราดขนมจีนแล้วก็มี ถั่วงอก
ถั่วงอก
และถั่ว ผักกาดดอง อาพริกก็อยู่ด้านในถ้าใครอยากกินเผ็ดก็ สามารถจะ
ใช่
พริกได้นะใส่พริกเพิ่มเติมได้ให้ลองชิมกันดูอ่ะ ต้องให้คนทำแล้วก็คนชิมด้วย นะ รสชาติเป็นไง
รสชาติกลมกล่อมอร่อยค่ะเผ็ดพอดีไม่เผ็ดมาก
ถ้าถ้าคนกรุงเทพกินจะเผ็ดไปปะ ลองชิมดูยัง ไหนลอง
ถ้าคนกรุงเทพกินอะ
เออ
บางคนอาจจะชอบเผ็ดน้อยกว่านี้หน่อยหนึ่งแต่บางคนเขาก็กินได้ถึงไม่ถึงกับเผ็ดมาก
อ๋อ อ๋อ โอเคเนาะถือว่าทำกินเองในบ้านนะใครอยาก ได้ทำกินแบบนี้ก็ดูไปก็ทำก็ไม่ยาก แบบ อาหาร คือ นะครับทำเอง